สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องจัดอันดับ Channel และวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย กับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่า 20 ชนิดไดโนเสาร์ที่น่าสนใจ เป็นที่แน่นอนว่าก่อนยุคที่มนุษย์นั้นจะถือกำเนิดขึ้นมา ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่เคยอาศัยอยู่บนโลกมาก่อนเป็นเวลานานนับพันล้านปี และคุณรู้ไหมว่าในช่วงเวลาประมาณ 245-265 ล้านปีก่อน ถือเป็นยุครุ่งเรืองของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่เราเรียกว่าไดโนเสาร์ ซึ่งไดโนเสาร์นั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้มนุษย์อย่างเรานั้นได้เดินหน้าศึกษาเรื่องราวของเจ้าไดโนเสาร์อย่างจริงจัง จนในที่สุดเราก็สามารถที่จะพบกับความยิ่งใหญ่และความมหัศจรรย์ของไดโนเสาร์ แน่นอนว่าปัจจุบันนี้วงการโบราณคดีของนานาประเทศนั้นต่างก็ให้ความสำคัญกับการขุดค้นสืบหาร่องรอยของไดโนเสาร์ และด้วยเหตุนี้เองในปัจจุบันนะครับทำให้เราสามารถเรียนรู้ถึงรูปพรรณสันฐานของสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าไดโนเสาร์ได้ และวันนี้เองผมก็ได้เตรียม 20 ชนิดไดโนเสาร์มาเสิร์ฟให้กับทุกท่านแล้ว ส่วนจะมีชนิดไหนบ้างเราไปเริ่มกันเลยกับไดโนเสาร์ชนิดที่ 1 ไทรเซราทอปส์ สำหรับเจ้าไทรเซราทอปส์นั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืชที่มีขนาดประมาณ 8-9 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 6-12 ตัน และสิ่งที่เป็นลักษณะเด่นของไทรเซราทอปส์นั่นก็คือมีเขาสองข้างบริเวณหน้าผาก และมีนออยู่ที่บริเวณจมูกที่มีความแข็งแรง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้นอของไทรเซราทอปส์นั้นแข็งแรงนั่นก็คือ นอของมันนั้นเป็นส่วนเดียวกับหัวกะโหลกนั่นเองแน่นอนว่านอและเขาทั้งสองข้างของมันนั้นใช้เป็นอาวุธในการป้องกันตัวจากพวกไดโนเสาร์นักล่าเนื้อ และนอกจากนี้ไทรเซราทอปส์นั้นยังมีปากที่แหลมคล้ายกับนกแก้วด้วย ซึ่งในปัจจุบันนี้สถานที่ค้นพบฟอสซิลของไทรเซราทอปส์นั้นก็อยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือและทางตะวันตกของประเทศแคนาดา ไดโนเสาร์ชนิดที่ 2 สเตโกซอรัส สำหรับเจ้าสเตโกซอรัสนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืชที่มีขนาดใหญ่ถึง 9 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 3-4 ตัน และในส่วนของลักษณะเด่นของสเตโกซอรัสก็คือมีเดือยหรือแผ่นกระดูกขึ้นเรียงกันตั้งแต่บนต้นคอจนถึงปลายหาง และในส่วนของปลายหางนั้นก็มีเดือยยาวที่มีลักษณะเหมือนกับหนาม ซึ่งคาดว่าเอาไว้ใช้ป้องกันตัวจากไดโนเสาร์ล่าเนื้อ นอกจากนี้หัวของมันนั้นถือว่ามีลักษณะที่เล็กมากเมื่อเทียบกับลำตัวของมันด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์เลยสันนิษฐานว่าสมองของเจ้าสเตโกซอรัสนั้นมีขนาดเล็กเท่ากับลูกกอล์ฟเท่านั้นเอง ในส่วนของสถานที่ที่สามารถค้นพบฟอสซิลของสเตโกซอรัสได้นั่นก็คือทวีปอเมริกาเหนือและทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกา นอกจากนี้ยังสามารถพบได้ในทางตอนใต้ของอินเดียอีกด้วย ไดโนเสาร์ชนิดที่ 3 แองคิโลซอรัส สำหรับแองคิโลซอรัสนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืชที่มีขนาดประมาณ 8-11 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 4-5 ตัน และลักษณะเด่นของแองคิโลซอรัสนั่นก็คือมันมีผิวหนังที่แข็งแรงมาก เหมือนกับว่าหลังของมันนั้นมีแผ่นโลหะมาห่อหุ้มตัวเองเอาไว้ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันได้รับฉายาว่าไดโนเสาร์หุ้มเกราะ นอกจากนี้ลำตัวทั้งสองข้างของมันจะมีเดือยแหลมยาวออกมาเรียงกันตั้งแต่ต้นคอไปจนถึงส่วนหาง และในส่วนหางของมันนั้นก็ต้องบอกว่ามีอวัยวะที่คล้ายกับลูกตุ้ม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันเอาไว้ป้องกันตัวจากศัตรู โดยเฉพาะจากพวกไดโนเสาร์ล่าเนื้อนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันสถานที่ที่สามารถค้นพบฟอสซิลของแองคิโลซอรัสได้นั่นก็คือ ทวีปอเมริกาเหนือและทวีปแอนตาร์กติกา ไดโนเสาร์ชนิดที่ 4 บราคิโอซอรัส บราคิโอซอรัสนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืชที่มีขนาดประมาณ 30 เมตร และมีน้ำหนักมากถึง 80 ตัน และลักษณะเด่นของไดโนเสาร์ชนิดนี้นั่นก็คือ มีลำคอที่ยาวมากประมาณ 40-50 ฟุต และพวกมันยังมีขาหน้าที่ยาวกว่าขาหลัง จมูกของมันนั้นถือว่าเป็นจมูกที่มีประสาทรับกลิ่นที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้มันยังมีหางที่ใหญ่และยาวมาก คาดว่าเอาไว้ใช้เป็นอาวุธในการป้องกันตัว และส่วนใหญ่เจ้าบราคิโอซอรัสนั้นจะชอบอยู่ในน้ำ นั่นก็เพราะว่ามันต้องการที่จะรักษาระดับอุณหภูมิของร่างกาย รวมไปถึงช่วยมันพยุงน้ำหนักตัวอันหนักอึ้งของมันนั่นเอง และในปัจจุบันสถานที่ค้นพบฟอสซิลของบราคิโอซอรัสนั้นก็คือ ทางตอนใต้ของทวีปยุโรปและประเทศสหรัฐอเมริกา ไดโนเสาร์ชนิดที่ 5 พาราซอโลโลฟัส สำหรับไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าพาราซอโลโลฟัสนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดกินพืชที่มีขนาดประมาณ 9-9.5 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 2 ตัน และลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือ มีหงอนยาวประมาณ 5-6 ฟุต ลักษณะกวงและเอนไปด้านหลัง ซึ่งคาดว่าประโยชน์ของหงอนนั้นใช้ในการส่งเสียงเรียกหากันนอกจากนี้ไดโนเสาร์ชนิดนี้ยังชอบอาศัยอยู่ในน้ำและใช้หงอนในการทำหน้าที่เหมือนเครื่องช่วยหายใจ และด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันนั้นสามารถดำน้ำได้นาน นอกจากนี้มันยังมีขาหลังที่ยาวกว่าขาหน้า และก็มีประสาทรับกลิ่นที่ดีเยี่ยมเป็นเลิศเลยทีเดียว และปัจจุบันสถานที่ที่สามารถค้นพบฟอสซิลของพาราซอโลโลฟัสได้นั่นก็คือ ทวีปอเมริกาเหนือและประเทศแคนาดา รวมไปถึงประเทศเม็กซิโกด้วย ไดโนเสาร์ชนิดที่ 6 พาคีเซฟาโลซอรัส สำหรับเจ้าพาคีเซฟาโลซอรัสนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่มีขนาดประมาณ 10 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 400-500 กิโลกรัม ซึ่งจุดเด่นของไดโนเสาร์ชนิดนี้นั่นก็คือมีกะโหลกที่หนาถึง 10 นิ้ว ด้วยเหตุนี้เลยทำให้มันได้รับฉายาว่าเจ้าหัวกระดูก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามันใช้หัวที่แข็งแรงของมันนั้นเป็นอาวุธในการป้องกันตัวและส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ อยู่แถวบริเวณชายฝั่งทะเล นอกจากนี้มันยังมีขาหลังที่ยาวกว่าขาหน้า และด้วยขนาดตัวที่เล็กแต่ว่าไม่เล็กมากนัก ทำให้มันนั้นสามารถวิ่งได้เร็วกว่าไดโนเสาร์กินพืชในตระกูลอื่นๆ นอกจากนี้มันยังมีประสาทรับกลิ่นที่ดีเยี่ยมอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้สถานที่ที่สามารถค้นพบฟอสซิลของพาคีเซฟาโลซอรัสได้นั่นก็คือ ทวีปอเมริกาเหนือและประเทศแคนาดา ไดโนเสาร์ชนิดที่ 7 คอมพซอกนาทัส สำหรับไดโนเสาร์ชนิดนี้ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อที่มีขนาดเล็กมากประมาณ 1 เมตร ซึ่งมีน้ำหนักเพียงแค่ 3-4 กิโลกรัมเท่านั้น และด้วยการที่มันมีขนาดที่เล็กมากและมีความสูงเทียบได้กับขนาดของแม่ไก่ในปัจจุบันทำให้มันนั้นสามารถหาอาหารได้อย่างจำกัด เลยทำให้มันถูกลดไปเป็นนักล่าอันดับท้ายๆของระบบนิเวศในยุคนั้น ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าอาหารของมันนั้นก็คือแมลงและสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆ ในส่วนของลักษณะเด่นของมันนั้นก็คือ มีขาหลังยาวกว่าขาหน้า และด้วยน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเบามาก ทำให้มันนั้นถูกจัดอยู่ในอันดับต้นๆของไดโนเสาร์ที่วิ่งได้เร็วที่สุดในยุคนั้นเลย และปัจจุบันสถานที่ที่สามารถค้นพบฟอสซิลของมันได้นั่นก็คือ ทวีปยุโรป ประเทศฝรั่งเศส ประเทศเยอรมนี และที่สำคัญนั้นได้ถูกค้นพบในประเทศไทยด้วย ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น ไดโนเสาร์ชนิดที่ 8 เวโลซีแรปเตอร์ สำหรับเจ้าเวโลซีแรปเตอร์นั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อที่มีขนาดประมาณ 2 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 7-15 กิโลกรัม และพวกมันนั้นได้รับฉายาว่าฝูงหมาป่าแห่งทะเลทราย นั่นก็เพราะว่าพวกมันนั้นมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่อยู่ที่บริเวณทะเลทรายหรือว่าพื้นที่เขตร้อน และนอกจากนี้มันยังชอบออกล่าเหยื่อเป็นฝูง ในส่วนของลักษณะเด่นก็คือ มีรูปหน้าคล้ายกับนก มีฟันกรงเล็บที่แหลมคมมาก และมีขาหลังยาวกว่าขาหน้า ทำให้มันสามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็ว และในปัจจุบันนั้นสถานที่ที่สามารถค้นพบฟอสซิลของเวโลซีแรปเตอร์ได้นั่นก็คือ บริเวณทะเลทรายโกบี ประเทศมองโกเลีย และประเทศรัสเซียรวมไปถึงประเทศจีนด้วย ไดโนเสาร์ชนิดที่ 9 เทอราโนดอน สำหรับเทอราโนดอนนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อที่มีขนาดประมาณ 12 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 20-25 กิโลกรัม เทอราโนดอนนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่มีปีกที่แข็งแรง นอกจากนี้กรงเล็บของมันยังแหลมคม และต้องบอกว่าทรงพลังมากๆ เพราะว่าต้องใช้ในการยึดเกาะในที่ต่างๆด้วย ซึ่งลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีหงอนที่แข็งอยู่บนหัว ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับหางเสือเรือในการใช้บังคับทิศทางของการบิน นอกจากนี้อาหารหลักของมันนั่นก็คือพวกปลา ปูแมลงหรือว่าซากสัตว์ที่ตายแล้วนั่นเอง และในปัจจุบันนี้สถานที่ค้นพบฟอสซิลของมันก็อยู่ที่ทวีปอเมริกาและประเทศอังกฤษ ไดโนเสาร์ชนิดที่ 10 อีลาสโมซอรัส สำหรับอีลาสโมซอรัสนั้นถือว่าเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อที่มีขนาดประมาณ 14-15 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 2-3 ตัน และเป็นที่แน่นอนว่าอีลาสโมซอรัสถือว่าเป็นไดโนเสาร์ล่าเนื้อที่อาศัยอยู่ในทะเล ซึ่งลักษณะนิสัยของมันนั้นต้องบอกว่าดุร้ายมากจนทำให้มันได้รับฉายาว่าทีเล็กแห่งมหาสมุทร ซึ่งลักษณะเด่นของมันนั่นก็คือมีคอที่ยาวมากถึง 5 เมตร ซึ่งต้องบอกว่ามีความยาวมากกว่าครึ่งหนึ่งของลำตัวมันเลยก็ว่าได้ และนอกจากนี้มันยังมีครีบขนาดใหญ่ 4 ครีบ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับครีบของเต่าทะเลในปัจจุบัน นอกจากนี้มันยังมีฟันที่แหลมคมและขากรรไกรที่แข็งแรงมาก และในปัจจุบันนี้สถานที่ค้นพบฟอสซิลของมันนั้น ก็อยู่ที่น่านน้ำของทวีปแอฟริกาเหนือนั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 20 ชนิดไดโนเสาร์ที่น่าสนใจ สำหรับใน part นี้ผมได้พูดถึง 10 ชนิดไดโนเสาร์ที่น่าสนใจไปแล้ว ส่วนไดโนเสาร์ชนิดที่ 11 ถึง 20 นั้นต้องให้ทุกคนติดตามต่อใน part ที่ 2 นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ